Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath.
ก็สำหรับใครที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรสามารถคอมเมนต์มาได้ด้านล่างนะครับ ไปดูคลิปกันเลยฮะก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับโจ๊กบุรพานะครับ วันนี้ผมจะมาลอง Shadow Eden ให้ดูนะครับ ซึ่งจริงๆ คือมันกดดูจากเว็บก็ได้นะ มันก็จบแล้ว แต่ไม่เป็นไร ผมไปหาเหรียญ Eden มาแล้วโอเคเดี๋ยวเราไป test ให้เลยอันดับแรกนะครับเดี๋ยวผมต้องเข้าไปแลกก่อนสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับว่าแลกตรงไหนนะครับอันนี้ตามผมมาเลย ซึ่งบอกว่า Shadow อันนี้นะครับ มันจะเป็น Shadow ฟรีซึ่งสามารถอยู่ได้ 3 วันป่ะ เดินเข้ามานี้ครับ แล้วก็เลี้ยวขวาฮะแล้วก็นี่ตัวแรกจะอยู่ตรงนี้เช่าอุปกรณ์กดไปจะเป็นอันแรกนะครับ จะเป็นอันแรกนะครับไอ้ข้างล่างนี่ไม่ใช่นะเนี่ย Advanced Shadow Set นะฮะอ่ะเราแลกเลยอ่ะผมแลกมาแล้วปึ๊บเรามาดูกันก่อนเลยสำหรับ Shadow Eden นะครับเขาจะบอกว่าไม่สามารถอัปเกรดได้ ไม่สามารถอัปเกรดได้ทำไมเขาเขียน 2 อันซ้อนวะ <laughs> ATK บวก10 MATK บวก10 นะครับ เมื่อสวมใส่กับ Eden Group หมายถึงว่าครบเซตของมันอะเมื่อทำการโจมตีทางกายภาพทั่วไปมีโอกาสที่จะใช้สกิล Passive Wave อันนี้มันน่าจะเป็นของไอ้นี่นะ ของ Shadow Spell นะ มันน่าจะเป็นสาย Shadow Spell นะเนี่ย แล้วก็เพิ่ม damage สกิล Tiger Shot 15%นะครับ ก็คือเท่ากันกับของเราเลย แล้วก็ตืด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 เพิ่ม damage ทางกายภาพตีไกลอีก 15%นะครับ ลด delay หลังใช้สกิลอีก 15%นะครับ ASPD บวก2นะครับ เพิกเฉยต่อพลังป้องกันทางกายภาพเวทมนต์ของ monster ทุกเผ่า 50%ยกเว้น player นะฮะปะผมไป test ให้ดูว่ามันแรงหรือเปล่า เดี๋ยวไป test กับไข่แล้วกันเดี๋ยวผม warp ก่อน คือผมว่าถ้าสายเก็บเวลก็น่าจะโอเคอยู่นะครับ ถ้าแบบว่าเวลยังไม่ตันไม่อะไรเงี้ย แต่ผมว่ามันก็คือถ้าสมมติเราไปทำ quest Eden เราก็จะได้ EXP ด้วยไง แล้วเราก็ไปแลกไปอะไรเงี้ยเก็บเวลไปเรื่อยก็น่าจะโอเคอยู่นะฮะ แต่เรามาดูกันว่ามันแรงขึ้นเยอะไหมของผมมันเป็นสาย TS นะฮะ มันบวก Tiger Shot 15%เท่ากันอ่ะคนเยอะมาก ขออนุญาตโชว์สกิล Backslide ไปฝึกฝนมา แง แง แงปัดโถก็เดี๋ยวเรามา test กันดูนะครับตืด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 เดินมาเดินมาเดินมา อ่ะผมจะใช้เป็นลูกธนูธรรมดากันครับ เดี๋ยวอันดับแรกเราขอ test เป็น Shadow ปกติของเราก่อนนั่นก็คือ Shadow Booster นะฮะ นี่เรา test damage ก่อนเลย ยิงไป เท่าไหร่390,000 390,000อ่ะ อันนี้มันติด Hawkeye เดี๋ยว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 ติด Hawkeye 560,000มันเฉลี่ยอยู่ประมาณ390,000อ่ะ380,000 400,000ประมาณ3อ้าว401,000เอาเฮ้ยมันขึ้นไปเรื่อยเลยเว้ย อ่ะ เฉลี่ยประมาณ390,000แล้วกันครับ ผมว่าเฉลี่ยนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองเป็น Shadow ของ Eden จึบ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 ผมใส่ครบเซตเลยนะครับ นี่นะฮะ นี่เลยครบเซตเลย เดี๋ยว buff ก่อนตะกี้มันมี buff ชึบ 403,000โอ้ มันแรงขึ้นนี่หว่า 440,000 402,000แรงขึ้นมาเท่าไหร่30,000ประมาณ30,000นะฮะจาก390,000 403,000 402,000ติด Hawkeye 590,000 600,000ก็แรงอยู่นะ แต่แค่มันคือมันอยู่ได้3วันถูกปะหมดอายุวันเดือน705เนี่ยวันนี้วันที่2หมดอายุอีก3วันครับ บ่ายโมง 15ส่วนอื่นๆนะครับก็จะบวกเดี๋ยวผมขอเปิดเทียบเลยละกันส่วนอื่นๆนะครับที่จะบวกโล่เหมือนกันถ้าดูจากตารางแล้วอย่างอันนี้ก็จะ MHP บวก100นะฮะเท่ากันเลยแต่อันนี้มันเป็นแต่ชุดเสื้อมันบวก ASPD บวก1ใช่ป่ะแต่ของอีเดนมันจะบวก15บวกฮิต15รองเท้าเหมือนกันเลยครับเป๊ะๆอันนี้ประดับก็เหมือนกันประดับเหมือนกันแต่รู้สึกว่าถ้าใส่ครบเซตมันแรงกว่าฮะเดี๋ยวลองให้ดูอีกทีอันนี้เป็นเซตอีเดนอยู่นะฮะเป็น Shadow Eden อยู่จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บติด Hawkeye 600,000 600,000 600,000 6 Hawkeye หมดแล้วแต่ผมคิดว่าถ้าเป็นสายไอเนี่ยนะมันน่าจะโอเคนะครับสายShadow Spell อ่ะเนี่ยเพราะว่ามันบวก Passive Wave Level 3ด้วยสำหรับใครที่ไม่มีถุงมือหรือว่าที่แบบงบไม่มีแล้วแบบคิดว่ามันราคาแพงเกินไปนะครับสำหรับShadow ที่เป็นShadow Spell นะก็สามารถใช้อันนี้ได้แต่ประเด็นคือข้อเสียของมันอย่างเดียวเลยคือก็มันหมด3วันแค่นั้นแต่ถ้าเราเก็บเลเวลเพราะว่า quest อีเดนมันก็ทำให้เราเก็บเลเวลเร็วถูกปะผมว่าใช้อันนี้ก็น่าจะโอเคฮะน่าจะได้อยู่นะก็ได้อยู่แหละทำ quest อีเดนไปด้วยเพราะว่ามันใช้แค่20เหรียญครับมันใช้แค่20เหรียญก็น้อยครับก็ผมนั่งทำตะกี้ก็ <laughs> นานอยู่นะแต่ถ้าสมมติเราเก็บเลเวลด้วยผมว่ามันก็ไม่ได้อะไรซีเรียสอะไรฮะเนี่ยก็โอเคอยู่ฮะก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้มา test ให้ดูแล้วมาใหม่ นี่อุ้ยมัน20,000นี่ว่า โอ้ยมันออกบ่อยอยู่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแล้วก็ใครที่อยากให้ผมทำคลิปไหนครับลองคอมเมนต์มาด้านล่างนะครับแล้วก็แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย